สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วลูกค้า
ดังแล้วปะ เบาเหรอ
เสื้อผ้าร่มนะคะ
ได้ยัง
พอแล้วพอแล้ว เสื้อผ้าร่มป้ายส้มของเรานะจ๊ะของมาเยอะมากพี่
สกินที่ตรงนั้น
เอา จัดไป 3,200 บาทพอจ้า นี่ป้ายส้มเหมือนเดิมป้ายเดิมป้ายเดียวในดวงใจ มาค่ะใครรอให้รีวิวอยู่มาจัดได้เลย 3,200 ส่งฟรีกระสอบรีวิวจ้านี่เสื้อคลุมเสื้อผ้าร่มนะจ๊ะ มันต้องนั่งอ่ะถ้ารีวิวผ้าร่มอ่ะพี่เจน จะได้ไม่เห็นเท้าเห็นไหม
ไม่เห็นอะไรจ๊ะ
ลูกหมู 3,200 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้า เสื้อคลุมเสื้อผ้าร่มนะคะ ใส่ได้ตลอดทั้งปีใส่ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยนะจ๊ะ กันแดดกันลมกันได้หมด ผ้าค่อนข้างสะอาดนะคะสำหรับป้ายส้มของเราเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยนะคะงานขายดิบขายดีนะจ๊ะ ใครสนใจสั่งได้ตลอดเลยของมาใหม่ตลอดนะจ๊ะเดือนละ 2 ครั้งต้องมีนะป้ายนี้นะคะ
หายไปเหนื่อย พักเฉยเลย
คละไซส์นะคะตัวนี้ไนกี้มีแบรนด์ให้ลุ้นนะคะ เดี๋ยวแยกแบรนด์ไว้ให้ลูกค้าดูตอนท้ายคลิปนะ มีแบรนด์ให้ลุ้นออกมากออกน้อยแล้วแต่ลูกนะจ๊ะแต่มีให้ลุ้นแน่นอนเพราะไม่ได้คัดออกนะจ๊ะโคลัมเบียจ้า นี่เห็นไหม
ลำโพงดับไปเองเฉย
โคลัมเบียน่ารักน่ารักสีฟ้าพาสเทลนะจ๊ะตัวนี้ของน้องผู้หญิงเนาะ
ลำโพงดับไปเองอะ
อะไรนะ
ลำโพงดับ
โอ้เป็นไร เนี่ยลูกค้าใส่คลุมนะคะ ใส่คลุมขับมอเตอร์ไซค์นะ 3,200 45 กิโลประมาณ120ตัวได้นะจ๊ะลูกค้าจะบวกลบนิดนึงเพราะว่าเป็นน้ำหนัก45 กิโลนะคะ แต่งานค่อนข้างสะอาดนะคะ ซื้อง่ายขายคล่อง สีแดงสด บางตัวเป็นแบบสวมนะคะบางตัวเป็นซิปหน้านะคะ นี่โอ้สีเหลืองนี่สวยจังเลย
มา20 50เยอะ
บอกเลยว่า แดดแรงๆนะคะขายดีมากตอนนี้ แดดแรงจริงพี่ อุ้ยโพลารอยสวย โพลารอยนะคะตัวนี้ ป้ายยังห้อยอยู่เลยยังไม่ได้ใส่เลยค่ะบางตัวยังไม่ได้ใส่นะคะ เป็นสินค้าขายดีเลยลูกค้าเสื้อผ้าร่มนะคะขายได้ตลอดใครอยากสั่งสั่งได้เลยเนี่ยใส่คลุม นะคะ เดี๋ยวยกออกให้หน่อยค่ะพี่เจ โอเค มันไอ้นี่แหละมันสูง ใครรับกระสอบรีวิวพิมพ์รับรีวิวได้เลยได้ทุกตัวนะจ๊ะไม่ต้องเสียค่าส่งนะสำหรับกระสอบรีวิวนะคะ
ทำไม อีกแล้ว โอเค
เบื่อปะ
ได้ข่าวว่าหนัก
ฉัน IF 2 วัน 3 วันแล้วลดหรอ
ไอ้สู้แพทไม่ได้หรอก6 โมงกินข้าวอยู่
แซวเก่ง
ใครอยากได้นะคะสั่งได้เลยนะคะวันนี้ส่งของรอบบ่ายเหมือนเดิมบางตัวเป็นแบบสายแคมปิ้งนะคะใส่เดินป่านะคะ ท้าลมได้หมดตัวนี้โละสต็อกมาป้ายห้อยสวยมากเลย กางเกงกางเกงกางเกง มาแล้วคุณพี่หนูทักไปบอกอยู่แต่ว่าคุณพี่ไม่อ่านแชทหนูอ่ะไอ อีกแชทหนึ่งอ่ะอุ้ยตัวนี้ป้ายห้อยพี่สวยมากเลย
รถตู้ครับ
คนละสีกับเมื่อกี้อันเดียวกันนะ
โละสต็อก
นี่ไง
เนี่ยสีแดง
มา
มาอีก
อันนี้สีเหลือง
ลูกค้างานโละสต็อกมาก็สวยเลยอ่ะแบบเป็นแจ็คเก็ตคลุมอ่ะ สวยเลยนะ มันร้อนจริงๆเนี่ยทุกคนตอนนี้แดดแรงมากๆนะคะพัดลมขายดีนี่ตัวนี้โละสต็อกมาป้ายห้อยแบบออกมาจากโรงงานไม่ได้ใส่เลยใหม่กริบ ใหม่มากนะคะแล้วสวยด้วยสีสวยด้วย ยกออกให้หน่อยจ้าล้นกล้อง มันล้น มันล้นออกเลย
ไม่ใช่หรอกเดี๋ยวก็ประชดวะเนี่ย
ใช่ไหมล่ะหนูก็ว่าเลยหนูส่งข้อความไปพี่ไม่อ่านเลยอ่ะหนูก็แบบเอ้าเพิ่งจะคุยกันวันสองวันนี้หรือพี่เขา ไม่อ่านแล้วหรือว่าไม่ได้เปิดเน็ต <laughs> ทักมาใหม่คุณพี่เอาเฟซใหม่ทักมา เฟซใหม่ทักมาเลย เท่มากเลยแจ็คเก็ตใส่คลุมนะคะ เอาเฟซใหม่ทักมาเลยคุณพี่หนูส่งให้ดู
สมบัติไหน
ใครรองานผ้าร่มสวยสวัสดีค่ะพี่ด้าสวัสดีจ้า ช่วงนี้หนูขายเสื้อผ้าร่มดีมากเลยพี่หนูว่าคนน่าจะกำลังแบบสั่งเสื้อผ้าร่มไปขายกันช่วงนี้หนูก็เลยเอามารีวิวให้ วันนี้ออกเป็น10 ลูกเลยนะผ้าร่มนะคะ
ชอบตัวนี้ว่ะ บางเลย
ก็เลยคิดว่าพี่ๆหลายๆคนน่าจะแบบ อยากขายผ้าร่มนะคะ
ไม่ใช่นะคือ
มันอาจจะเหมาะกับช่วงฤดูนี้ ที่เดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนนะคะก็ ถ้าฝนตกแบบปล่อยๆไม่หนักมากอะพี่ก็คุมเราได้นะ
ไม่ใช่ มันข้างในมันเป็นเหมือนใยอ่ะ
คุมหัวคุมอะไรได้นะคะ สารพัดประโยชน์พี่เสื้อผ้าร่ม แป๊บนึงนะดู ขายราคาเดิม 3,200 ไปเลยจ้า
เฮ้ย MK มาว่ะ
ใครขายได้เอาไปเลย
สุกี้เหรอ
บางตัวเป็นกัน UV
กี้
นะคะ
MK สุกี้
ผ้าบางๆนะ
MK
บางตัวเป็นแบรนด์แบบแบรนด์ดังเนี่ยตัวนี้ก็แบรนด์ระดับแบบโลกนะคะแบรนด์ที่
Michael L
รู้จักกันทั่วโลกไม่ใช่แค่แบบในประเทศนะ
สวยจังเลยอ่ะ
น่ารักมากเลย แยกไว้ให้ใครรับได้ทุกตัวจ้ะ
ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย
มีทุกไซส์ไซส์เล็กไซส์ใหญ่นี่ The North Face นะคะ สีละมุนมาก คือหนึ่งกระสอบเขาจะรวมมาทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะลูกค้าเราจะขายได้แบบทั้งชายและหญิงเลยถ้าเราซื้อไปตัวนี้งานแชมเปี้ยนค่ะ แชมเปี้ยนตัวไหนเป็นแบรนด์ลูกค้าคัดแยกทำราคาได้เลย NFL ตัวนี้สวย NFL สวย ใครสนใจทักมาได้เลยนะคะใครอยากสั่งสินค้าตัวไหนก็ติดต่อได้เลย
ไม่ใช่ของเฟรนตัวนี้สวยนะเธอ
inbox ได้เลยนะคะ
สีดีมากเลยอ่ะตัวนี้สวย
แพทเอาทอมมี่ไหมอ่ะ
The North Face สวยมากเลย
ไหนอ่ะเอามาให้ดูดิ
อยู่บ้านเหรอ บางตัวก็มีหมวกลูกค้าบางตัวมีหมวกนะคะคุมกันแดดได้เลย
ไม่เอามาให้ดูอ่ะ ใส่ไม่ได้อ่ะ
ลูกค้ามาเอาอะไร
สวัสดีค่ะ ไม่สอบบอกได้
แพทเธอไปขายของก่อนก็ได้โคลัมเบียหูยลูกค้าโคลัมเบียสวย
เนี่ย แพท
ให้ลูกค้าเลือกเลยจ้ะ เลือกเลยเลือกกระสอบเลยโอ้ฟิลล่าลูกค้าฟิลล่าก็มาเห็นไหม
นี่ฟิลล่า
มีแบรนด์ให้ลุ้นนะคะ เราให้ดูทุกตัวนะคะสำหรับกระสอบนี้
นี่อะไรวาสเหรอ
ใครอยากได้ก็ทักได้เลยครับ
ไปดูตรงนี้ก็ได้
หลบลูกค้าหน่อยพี่นาย ค้าเลือกของหน่อยจ้า
นี่เหรอ เอาเส้นไหนเอา
ต้นทุนประมาณ30กว่าบาทเองนะลูกค้า ขายแบบ เท่าไหร่ก็ได้นะจ๊ะ50 60 80
อารมณ์ส้มค่ะ
ตัวไหนที่เป็นแบรนด์ก็ขายได้หลักร้อยนะคะ เนี่ยตัวนี้สวยจังเลยสีเขียวโอ้ยระวังระวัง
เอ้า
เอา <laughs> ระวังโดนลูกค้า
เมื่อกี้พี่ไม่
เดี๋ยวระวังพี่จะให้ลูกค้าถอยไกลๆก่อนมันกระเด้งมันกระเด้ง
นั่นแหละ
นั่งเลยเหรอ
ยกกระสอบกันไงมันหล่น ลูกค้า ขาหักเลย
สวยนะนี่
เฮ้ยสีนี้สวยจัง
สีแดงก็มีสีม่วงก็มีนี่เห็นไหม เอาไปคัดไปแยกเอานะคะลูกค้าหนึ่งกระสอบก็จะคะกันมานะคะ
อืมอันนี้สวยเลยเนี่ย
ตัวนี้อาจจะยับหน่อยเพิ่งออกจากกระสอบนะคะลูกค้าลองเอาไปแกะคลายตัวก่อนทรงก็จะสวย อันนี้มันยังไม่คืนทรงนะคะออกจากกระสอบใหม่ๆเลยดูยับหน่อยพี่
เวลาพี่เจนเอาออกไปอ่ะ ปุ๊บเลยอะ
อู้ตัวนี้ลายวินเทจจังเลย
ถูก
เฮ้ยเราชอบเสื้อแบบเนี้ยเธอทรงแบบ
ลายวินเทจก็มี
ขอตัดทรงก่อน
ใส่เที่ยวเนี่ยเดี๋ยวมันจะไอ้นี่แล้วไงเธอ
ขอตัดทรงก่อน
ปลายปีเขาก็ใส่เที่ยวแบบ
ปลายฝนต้นหนาวอย่างเงี้ยจ้ะ
อะไร
เฮ้ยเธอดูดิอันเนี้ยน่ารักมากเลยอ่ะเป็นโค้ทอ่ะ
น่ารักบางตัวก็แบบใส่เที่ยว
เป็นผ้าร่มแบบโค้ทอ่ะ
ต่างประเทศได้เลยนะ
ใช่
ใส่เที่ยวต่างประเทศได้เลยบางตัวนะคะน่ารักน่ารัก แล้วแต่เราจะเอาไปขายแบบไหนนะคะไปขายตลาดไปขายออนไลน์ได้หมดนะคะ วันนี้ Adidas ค่ะ อ๋อเมื่อกี้สองคนพี่เมฆกับพี่นาย
เออแล้วฉันก็คน
เขา ไม่ส่งสัญญาณกัน
ลูกค้าก็ถามฉันอยู่ฉันก็
แม่ไม่อยู่ไม่เหรอ
เนี่ยยืนอยู่เนี่ย
อยู่
เอาเหรอ
พี่เมย์อยู่ฝั่งนู้นกำลังเคลื่อนอยู่ก็บอก
ต้องระวังนะมันโดนลูกค้านะ
ปุ๊บเลย โดนลูกค้านะ
ไม่ดีแล้วเขายกขาหลบเมื่อกี้
ไม่เขา
งานหยาบนะ
กระสอบหนัก45โลทับขาลูกค้ามานี่แย่เลย Adidas อีกแล้วค่ะ
บอกลูกค้าครับหลบหน่อยครับ
เขาไม่พูดกันไง
เขาไม่พูดไง
กัดเราเขายังไม่พูดเลย
แล้วเขาก็ไม่คุยกันด้วยนะสองคนเนี้ยเขาบอกเขา คุยกันไม่รู้เรื่อง ผ้าดีลูกค้าผ้าแบบ ใส่สบายนะคะ ใครอยากได้สินค้าตัวไหนนะคะถ้าไม่เห็นรีวิวก็ทักข้อความเลยนะคะลูกค้า รีวิวไม่หมดนะคะรีวิวไม่ทั่วถึงเพราะสินค้าเยอะมากนะคะอันนี้ก็หยิบมารีวิวเพราะว่าวันนี้รู้สึกว่าคนสั่งกันเยอะจริงๆนะคะ วันนี้แบบผ้าล่มอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่าผ้าล่ม
สวยว่ะ
กำลังมาหรือเปล่า Not Face มาอีกแล้วค่ะ
ลม
อันนี้เหมือนแบบไปวิ่งจ็อกกิ้งป่ะ
ทรงสวยๆนะคะตัวไหนที่ทรงสวยๆก็แยกทำราคาได้นะลูกค้าไม่จำเป็นต้องเป็นแบรนด์ก็ได้นะบางตัวคือแบบทรงสวยนะคะ เนี่ยป้ายห้อยอีกแล้วลูกค้า
โอ้อาร์มวะ
หลายตัวนะที่ไม่ได้ใส่อ่ะกระสอบเนี้ยแบบป้ายยังห้อยมาตัวนี้อาร์มี่นะคะสวยเลยอาร์มี่รีเฟก
ตรงเนี้ยนะร้อนไปแล้ว
อาร์มี่รีเฟก เอา
เอาเบนพยายามให้แหละ
ไม่เป็นค่ะ
ใช่ของใคร ว่าแพททำไมไม่
ไม่ เบนเธอดู
เล็บไง
เธอใช้
เล็บแพททำไม่ได้ไง
จะไปตัดแล้วนะ
ต่อเล็บมาเล็บยาวแหลม
มันไม่มีไง
เลย
จะไปตัดแล้วเนี่ยรู้สึกลำบากนะเนี่ยไม่ใช่ว่า
ทำไมเธอไม่ทำเหมือนพิมพ์ริพายเลยอ่ะยาวๆแบบนั้นอ่ะ
ไม่ใช่เธอฉันสั่งทรงแบบสั้นฉันไม่เคยสั่งตรงนี้แต่ฉันเสียดายว่าเออสั่งมาแล้วก็เลยอัพติดหน่อย หาย
เล็บยาวเกินติดไม่ได้นะคะตอนนี้อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ชีวิตยากนะเนี่ยจริงๆไม่ใช่ว่าใช้ชีวิตง่ายนะ
เสียงโทรศัพท์ใครอ่ะ
นี่ก็สวย
ใครสนใจนะคะกระสอบนี้ 3,200 ส่งฟรีได้ทุกตัวนะคะอุ้ยตัวนี้เหมือนพวกไอ้นี่เนาะเสื้อแบบ
เสื้อแบบ เขาเรียก
ลุยแบบ
ลุยหิมะ
ลุยหิมะอย่างเงี้ยเหรออัมโบรอะไรเงี้ยอัมโบร
เฮ้ยมันช่วยจริงนะเว้ยพวกเนี้ยฝนตกช่วยได้จริงนะเว้ย
กันฝนได้กันฝน
เออมันเป็น
บอกให้
อะไรอย่างเงี้ยเดินป่าเข้าป่าแคม
เหมือนแบบ เดินป่า
ช่วยได้จริงนะ
ปิ้ง คน
ป่าสนป่าสน
อ้าวพี่สุรางคนางสวัสดีค่ะพี่สุรางคนางรับกราบขอบพระคุณค่ะคุณพี
ขอบคุณค่ะ
่ โอนเลขบัญชีเดิมให้หนูได้เลยนะคะ 3,200 ส่งฟรีขอบคุณมากค่ะ เนี่ยวันนี้คนสั่งพัดลมหนูเยอะมากเลยพี่
แต่
เดี๋ยว ลูกค้าเอา8 ลูกนะพัดลมส้ม
ก็แบบ
เจ้าเดียว8 ลูก เขาบอกว่า30 นาทีโอน บางคนสั่งที
โคลัมเบีย
โทรศัพท์ใครดังวะ
ละ 8 ลูกเมื่อกี้ก็สั่ง2สั่ง3กันนะคะเลยคิดว่าวันนี้
โทรศัพท์เธอปะ โคลัมเบียตัวนี้น่ารักมากเลยอะเธอ
ผ้าร่มคนทำไมสั่งกันเยอะโคลัมเบียเหรอ
ใช่ เป็นแบบแนวแบบ
โคลัมเบียค่ะ
เกาหลีเกาใจมากเลย
สนใจโทรศัพท์พี่เขา
โทรศัพท์พี่เจนปะ
โทรศัพท์ใครอ่ะ
พี่เจนตั้งแบบนี้เหรอ ไม่อ๋ออีกเครื่องนึง
มันดังไม่หยุดเลยอ่ะพี่เจนก็ไม่รับสายเขาไปอ่ะ
ใช่ที่ ว่า
แล้วก็บอกว่าคนเก่าไม่ได้ใช้เบอร์นี้นะครับ ตัวนี้ไนกี้ค่ะพี่เจมเขาจะไม่รับเอามาทำไม
โอ้ยไนกี้ตัวนี้
ไนกี้ ลูกค้าบอกอะไรเนี่ย คุยอะไรกันโทรศัพท์ดังไม่หยุด
ไม่ใช่โทรศัพท์พี่ไม่ใช่เบอร์ของพี่ เอาเหรอ
แต่มันดังหลายรอบ
ขับมันดังพี่
หลายรอบเลยนะ
พี่จะแกะซิมออกแล้ว
งง
พี่รับเลยแล้วพี่ก็บอกว่า
โทรก็โทรออกไม่ได้
ผมซื้อเบอร์ผมซื้อเบอร์มาใหม่ครับผมไม่รู้ครับ
ใช่ครับผมซื้อโทรศัพท์มานาน
ซื้อโทรศัพท์มาไม่รู้ครับ
พี่ก็บอกว่า
ซื้อโทรศัพท์มาครับทุกวันนี้ไม่รู้ซื้อมาทำไมเลยครับ
ขายต่อดิ
บอกก็ไม่ได้อีกเอาไปเล่นเกมเขาพูดอยู่
โอ้ยเล่นเกม
เล่นเกมก็ไม่ได้เล่นยังไง
ใครสนใจเสื้อผ้าร่มนะคะทักได้เลยลูกค้ามีสต็อกเยอะนะคะ
อันนี้เหมือนสีโปลิสแมนเลยอะนักเรียน
สีสวย
ในตำรวจ
งานดีลูกค้างานขายได้ตลอดทั้งปีนะคะแต่อาจจะขายดีเป็นช่วงเนี้ย ช่วงปลายฝนต้นหนาวนะคะผ้าร่มก็จะขายดีกว่าปกติ วันนี้คนเริ่มสั่งกันแล้วอย่างที่หนูบอกแล้ว เลยเอามารีวิวให้เนี่ยป้ายห้อยนะคะ
เดี๋ยวรอตัวนี้ก่อน
เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากระสอบนี้เราได้อะไรด้านในบ้างนะจ๊ะ
ซื้อ ซื้อมาเหมือนกัน พัดลม
สำหรับพี่ๆท่านอื่นสั่งกันไปลุ้นเองได้เลยนะคะ
ซื้อ
แล้วสุดท้ายก็สวยนะ
ซื้อผมมา
สุดท้ายเป็น Adidas เหมือนเดิมเลยจ้ะ
ตัว 100 150 ซื้อ
ตัวจิ้มซิมอยู่ไหนวะ
มีเข็มก็ได้
เข็มตัวจิ้มซิม
ได้ ไม่คุณไม่มีเข็ม เข็มเย็บผ้าเล็กๆอ่ะมียืมเลย ยืมเลย แล้วทำ เลย ซิมออกซิมออก เข็มเนี่ย
มีโคลัมเบียสี
ถ้า
เหรอ
เดี๋ยวคนจะขโมยให้หมดเลยเดี๋ยวกัน พูดมากนะ
นี่อะไร โค้ชเหรอ
ฝั่งนี้เป็นอะไรเอาเดินนะเฟซขึ้นเหรอ
เดี๋ยวเราเฟซต่อนี่
ต่อไหนพี่
ทุกคนมันได้กี่ตัว
สามอ่ะ
เอาตัวอื่นไป โอ้เยอะจังเนี่ย จริงๆนึกว่ามีน้อยนะแชมเปี้ยนก็ได้
หมดล็อกเลย
ลูกค้าเดี๋ยวหนูให้ดูนะกระสอบนี้ก็
ใหญ่
ตอนแรกคิดว่าไม่ได้ออกเยอะนะแต่พอไปไปมาๆออกเยอะอยู่นะ จริง ไนกี้แบบนี้สวย
พี่นายขอเสื้อหน่อย
ไม่เอาเอาของเยเลให้เยเลซื้อใหม่
แล้ว ยังไม่มา
ของเยเล ไม่ซื้อ
มันดำหมอกดำมองไม่เห็นว่ะต้องเอาไว้ข้างล่างป่าวะ เอานี้ขึ้นดีปะ
นี่อาดิดาสแถว
อ๋อ
โอ้พี่เยอะอยู่นะ เดี๋ยวหนูเรียงให้ดูเนี่ยยังไม่หมดนะคะ มี Nike Adidas Champion Columbia The North Face อุ้ยมีเยอะอยู่เลยพี่จ๊ะ
ป่า
ได้
ฮะ
ฟัง
ใช่ก็ยังไม่หมดไงนี่ไง บอกลูกค้าอยู่ยังไม่หมด
อืม
ไม่โมเสียพูดนะเวลาฟัง เนี่ย ขายพี่เจนมาเท่าไหร่ห้า หกหกเหรอ
นะ
6,000เหรอ
10 ไอ้20,000
รู้สึกว่าเขาขาดเราก็
ทำไมมันแพงงั้นน่ะ
เออ
โอ้ อ่า
ยับ วันละ100 2
โอดีโน 5 5G Pro
ไม่ละ
5G แล้ว 5G Pro ด้วยนะ 5G แล้วก็ 5G Pro
วันละ 100ของ200
มันทำไมรู้ปะ มันราคาตกเร็วทักไปแล้วได้เลยคุณพี่ สวยใช่ไหมกระสอบนี้สวยนะพี่เฉวงเนี่ยดู
ไม่ได้
ไม่ใช่ระบบเงินฝาก
เธอที่แขนฉัน
ไม่ได้
วางตรงกลางข้างล่างนี่เลย
ผมอยากบอก
หายใจไม่ทัน ให้ดูนะคะที่หนูได้ในกระสอบนี้เนาะ ก็จะมี Fila นะคะมี Adidas ตัวนี้ The North นะ มีแชมเปี้ยนนะคะ มี Umbro มี Nike Columbia เนี่ยค่ะอาดิดาสมี
MK ตัวนี้สวยมากเลย
โอ้แบบ มี North Face อีกนะคะแล้วก็มีตัวเนี้ย MK นะคะ Michael Kors เนาะ ไว้นะป้ายไหม อาร์มี่มีอาร์มี่ด้วยนะลูกค้า นี่ สวยไหม อ่ะ ใครชอบแบบนี้ อยากได้รุ่นนี้ป้ายส้มแคปหน้าจอทัก inbox มาได้เลยนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ ขับรถไป ดูเมื่อกี้ อ๋อขับรถอยู่เหรอคุณพี่
แสงไม่เห็น
<laughs> มองไม่
มองไม่เห็นเลย
นี่นะนี่นะหนูให้แคปนะถ้าใครอยากได้นะคะทักมาเลยนะ
อ่าน
ขอบคุณมากนะคะ